สบายดีทุกคนสบายดีในช่วงตอนเศร้าของมื้อวันจันทร์อาทิตย์ที่2ของเดือนสิงหาปี2000เ,เนาะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนเศร้าๆอากาศกระแจมใสายเย็นสบายนอะอยู่ที่นะครหลวงเวงจันทร์นี่แหละอยู่ทีถนนลัก ถนนที่เล่ๆคนน้อมักไส้ในการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองนครหลง่งเวงจันนั่นเองเป็นในช่วงตอนเศร้าที่มีความวุ่นวายนอนในการสัญจรเป็นตอนเศร้าที่เล่าๆคนมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเพื่อไปเฮ็ดนาทีปฏิบัติตามเรียกงานของตนเองนั่นเองเนาะ ในวิดีโอนี้ก็จะนำพาทุกคนเนาะมาเบิงภาพบรรยากาศของการสัญจรในนคะรอหลวงไว้จันรในช่วงตอนเศร้าแบบนี้เป็นภาพบรรยากาศที่มีการสัญจรที่แออัดเนาะในเรื่อง เส้นทางเส้นนี้แหละเนาะในที่จะไล่ๆคนมุงหน้าเข้าไปาปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนั่นเองบริเวณที่ทางปุโสมเนาะได้เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นบริเวณทางด้านหน้าหอสม,มุดแห่งซาตนั่นเองเนาะหอสม,มุดแห่งซาตก็ยอยู่ทางกั้าขวามือนี่เนาะทางกำแพงที่ทุกคนเห็นนี่เนาะทับจากหอสม,มุดแห่งซาตไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ทางไก่สอนพงวิหารนั่นเองเนาะอ่า ป้ายที่ทุกคนเห็นง่ายๆนี่ก็จะเป็นป้ายต้อนฮับหนออัยินดีตอนหับเข่าซูเมืองไซเซธานั่นแล้วเนาะทัดจากเมืองไซธานี้ก็จะเป็นเมืองไซเซธานั้นเองเนาะบริเวณที่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ตอนที่เบาเขียวขับรถอยู่นี่ก็จะเป็นเขตของเมืองไซเซธานั่นแล้วเนาะนี่ทางด้านหน้าบริเวณนี้ก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ทานไก่สอนพงวิหารเนาะอยู่ทางกั้มขวามือนี้เองเนาะ ทัดจากนี้ไปก็จะเป็นหอประชุมแหงซาดเนาะวกาจะเป็นไฟแดงหลักห้านั่นเองเนะาะจะเป็นภาพบรรยากาศที่เอาจะเห็นไหนเพียงแต่นในช่วงตอนเช้าเปลี่ยนเวลาสันส้นๆเนาะก็คือนะับตั้งแต่ตอนจิตโมงเศร้านาะไปจนฮอดแปดมงสามนี่แหละก็จะเป็นช่วงที่ไล่คนเนาะ ออกเดินทางพร้อมกันนั่นเองออกทุกถนนหนทางเนาะทุกเส้นทางในนครหลงวิจาร์กัจะเปลี่ยนภาพบรรยากาศแบบนี้แหละเนาะจะมีรถลังไลออกมาแบบนี้เพื่อจะเดินทางไปอ่าห้องการตนเองไปปฏิบัติต,ตามหน้าที่ของตนเนองเนาะนอกเหนือจากเส้นทางถนนไก่สอนทา้งนี้แล้วหล,ลายจุดไหนนครหลงวิจาร์เนะาะว่าจะเป็นเส้นทางแถวห้องหม้อห้อยหาบอแถวห้องหมอหหอแค้มคอง,ออง,ออง,องบอจังสิอ่า แถวหัวขวาวกกาจะเป็นเส้นเดียวกันเนะาะถนนกนจะมีรถค่อนข้างที่จะสัญจรไปร่ายนาะในช่วงเวลานี่ทัดจากนี้ไปกับประมาณ9ก้าโมงเช้าไปจนฮอดตอนบ่ายหรือว่าตอนสวยก็จะหนทางจะโลงแล้วเนาะ,นะ,ะจะสบายแล้วจะมาติดจะมาติดอีกในช่วงตอนประมาณ17บเจ็ดโมงหาสิโมงเนาะเป็นช่วงที่หลายๆคนกําลังเลิกเวียกเลืก เลิกปฏิบัติหน้าที่ของตนเพื่อเดินทางกลับบ้านเนะาะตอนนั้นก็จะมีรถติดแบบนี้อีกหนึ่งข้างเนาะส่วนใหญ่แล้วภาพบรรยากาศแบบนี้จะเห็นแต่ในช่วงตอนเมื่อวันจันทร์เนาะในเมื่อวันจันทร์ต้นอาทิตย์นั่นเองจะเห็นรถหลายแบบนี้เมื่อวันคารวันพุธไปแล้วกับโบไลแบบนี้เนาะจะเป็นช่วงเฉพาะแต่เมื่อวันจันทร์เท่านั้นจุดบริเวณนี้ทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนี้เนาะกะจะเป็ี่นตึกของ ลาดสวงพาซาเนาะเป็นโครงการของเพิ่นเป็นโครงการขนาดใหญ่ได้อ่าที่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นทั้งศูนย์การค้าเป็นทั้งคอนโดมิเนียมอ่าเป็นทั้งโรงแฮม5ดาวเนาะตามที่เพิ่นได้ติดป้ายโฆษณาเอาไว้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่มีตึกค่อนข้างที่จะสูงในนครหลวงเวชจานทร์ของเฮานี่แหละเนาะเป็นตึก สูงประมาณ4 5บ่าเนาะ4 5สั้นนี่แหลนะเนาะแต่ว่ามาระยะานี้แมนโคขานองเพิ่นแมนได้มีการยุดในเรื่องของการก่อสร้างโซคาวนอนับตั้งแต่ก่อนเนาะก่อนจะมีการระบาดของพยาธิโควิดมาเนาะเพิ่นก็นได้ยุดในเรื่องของการก่อสร้างไว้แต่กับโบงด้วยสาเหตุอันใดเนาะกะ็คาดว่าในตอนหน้าไปเนาะเพินก็อาจจะกลับมา สืบต่อเนาะหากว่าโครงการนั่งก้าสร็จในเรื่องของการก่อสร้างและเปิดให้น้ำไส้ย่างเป็นทางการเซียวานะ่าในเขตนี้จะมีความพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนาะในเรื่องการจับใจ่ายใส่ในเรื่องที่พักอาศัยนั่นเองเขตนี้ก็จะเข้าในเขตบ้านพลพนเนาเลยเนาะทางั้นหน้านี่อ่า ทางด้านหน้านี่ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เฮดให้มีไฟแดงแล้วก็มีไฟแดงค่อนข้างที่จะโดดในหน่อยหนึ่งนั่นก็คือไฟแดงขวาสังแซงนั่นเองเนาะจะเปลี่ยนทางแยกตัวหนึ่งก็คือถาวาเฮาแยกไปทางกั้มขวามือก็จะแม่นจะออกไปทงางวิทยาลัยศิสกะเนาะสถาบันหนึ่งเนาะที่มีซื่อเสียงสถาบันหนึ่งที ค,ความนิยมของนักศึกษาหลายๆคนเนาะที่จะมาเฮียนนั่นเองแล้วก็ลัดออกไปทางด้านพวกแหล่ผลต้องจอดมานี้เนาะออกใส่ห้องหมอออกหงใส่ห้องหมอ,อ,อ,ห,อ,ห,มอห้อยหาิบเตียงห้องไก่ยสินออกไปเส้นทางเส้นนั่นเนาะออกไปใช้ทางสนามบินกับใส่เส้นทางเส้นนั้นได้ค้อกันภายในน้ขอข้อหลงอีจันกับเส้นทางก็จะหลายยูเนเตแห่งเส้นทางที่เชื่อมจอดกันจะบริับสนกันปันใดเนาะถากว่าเาเที่ยวเป็นประจ้ามประจำเล้วราจะ ค่อนข้างที่จะลื่นในเส้นทางนี้จะเพราะสมควรเนาะจุดบริเวณนี้ก็จะแมนเขตของบ้านพ้นพะเนาเนาะเมืองไซเซตหานี่แหละเขาอาจะสังเกตเห็นว่าการสัญจรในช่วงนี้ในระย,ยะซัมนี้นี่เนาะก็จะมีความลงไปในน่อยน่งแล้วเพราะว่ามันจะมีระย,ยะของมันเนาะเมื่อมันมีจุดกี่แออัดเนาะก็คือจะเป็นจุดของไฟแดงนั่นเองเนาะหลังจากนั้น ลหลาๆคนกับผ่านไฟแดงไปแล้วก็บ,บางคนกับฮอห้องการตัวเองกัแว่เข้า้องการคันหนึ่งแวะคันสองแวะอ่าจังสิแล้วก็เหตุให้มันกับุดพรการสัญจรไปเนาะจะไปไออัอีกช่วงหนึ่งก็คือ u ูทีบริเวณไฟแดงขวาสังแสงนั่นเองกับจาอยู่จุดทางด้านหน้านั่นเองเนาะ เดี๋ยวค่อยจ่ายน้ำพาทุกคนเนาะสมภาพบรรยากาศการสัญจรน,นี้และการสุภาพบรรยากาศของนาครหลวงเวงจันทร์ตามเสซนทังไกสอนพงวิหารน,นี้เนาะไปจ็ดหอดพุ่นแหละตลาดเศร้านะแล้วก็โค้งอ,ออกไปเบิงถนนหนทางอยู่ทีคูเวียงนั่นเองเนาะผู้สึกว่าในระยะนี้ถนนคูเวียงจะมีต้นที่าทีพนปูกเอาไว้ในช่วงสตวรวัีเท่าไหร่นอกค่อยเองกับโบจือเนาะ อาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาอะอยู่แคมทางนั่นก็คือต้นหำงัวเนาะ,เ,นะเพื่นผ่าเอื้อนว่าต้นหำงัวเนาะเนาะรู้สึกว่าจะมีความสวยงามเนอะอาะมีความเขียวสวยงามนั่นเองเนาะเดี๋ยวเขาไปเบ่งภาพากันจุดนั้นน้ำกันในระยะนี้นะเขาลองมืงจัน์เนาะเพิ่นก้าได้มีการพรันผุ์นในเรื่องของการควบคุมการระบาดของพยาธิโควิดจังสิ ก็เฮ็ดให้หลยๆสำนักง,งานหองการเมื่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าห้านมินิมากาห้านขายเครื่องทรงขายเครื่องย่อยห้านอาหารหนอเพิ่นกะอนุญาตให้เปิดได้ตามปกติแต่ว่าต้องมีมาตรการในการป้องกันอย่างสิแต่ว่าเรื่องห้านอาหารกินดื่มเนาะเป็นห้านที่ขายเกี่ยวกับของมึนเมาแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์อย่างสิก็ยังบอ,อนุญาตให้มีการเปิดเทื่อเด้อในระยะนี้เนาะตัวเลข ในการติดเสื้อภายในชุมชนแมนมีตัวเลขที่ลดลงเนาะมีตัวเลขที่ลดลงกามีเพียงแต่ตัวเลขที่กรณีน้ําเข่ากรณีน้ําเข่าก็คือเป็นภาษาชนลาวเนาะที่เพิ่นได้เดินทางไปเฮดเวียกอยู่ต่างประเทศก็คือห้างประเทศเพื่อนบ้านของเขานี่แหละเนาะกลับมาอย่างสี่แล้วเพิ่นก็ได้นำนำบุคคลเนาะที่เพิ่นกลับมาหันไปกวดหาเสื้ออย่าง ละเอียดแล้วก็นําตัวไปที่ศูนย์กัดกันเนาะเพื่อให้เขาเนี่ยจก่อนน้องว่าเขาบอได้นำเสื้อเข้ามาแล้วจึงอนุญาตให้กลับบ้านเนาะนั่นเองนี่จุดนี้กจะเป็นจุดหนึ่งที่มีรถติดในระ,ะ,ะ,ะยะโมงสำนีเนาะระยะโมงสำนีรถติดนี่จะมีอยู่2จุดหลักๆหน่อยที่จากคอนข้าี่จวัาติด ลายแล้วก็ดนก็คืนะ้นนับตั้งแต่ไฟแดงลักหา้าหน้าหอประซุ้มเนาะคือกก่มาวังจี้นี่แล้วก็อยู่ที่บริเวณขวาสังแสงคือจุดนี้นี่เนี่ยแหละเนาะคือรถจะติดนั่นเองจุดนี้มันจะเป็นเส้นทางสามแยกเนาะถ่าวาเขาจะเลี้ยวไปทางกั้ม มื้อนอก็จะแมนออกไปใส่ทางวิทยาลัยสุสกะเป็นวิทยาลัยที่นักศึกษาที่จบใหม่เนาะและหลายคนกะอยากจะมีความไฟฟันนี่อยากจะมาเฮียนเนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่มีชื่อเสียงในนครหลวงเวงจันทร์แล้วกะเป็นอีกหนึ่งสถาบันเนาะที่เ,เรื่องการสอนนี่สุดยอดอีหลีเนาะหรือว่าจะไปทุกหมอห้อ,อยหาซิบเตียงกะไปได้คือกันเนาะไปฮอดแล้วจะเจอไฟเด็กแล้วกะเลี้ยวทางกั้ม ขวาเนาะก็จะเจอแล้วนี่แน่นเนาะแน่นนักเลยในจุดนี้บริเวณนี้ในช่วงโมงเลิงดวนแบบนี้จะติดนักเลยเลยเนาะแอร์อัดสุดๆเลยภาพบรรยากาศแบบนี้ก็จะเห็นแต่นในช่วงในระยะของเมือ่อวันจันทร์ตอนเช้าเท่านั้นเนาะ,ะวันค้านนี่ก็บโบปันได้รถติดนี่ก็ติดอยู่แต่บบหลายปันนี่เนาะวันค้านวันพุธนี่งเล้วเลยบ่บ,บอค่อยจะแอร์อัดปันนี่เนาะ จุดนี้ก็จะมีเป็นไฟแดงอีกเนาะไฟแดงแยกอีกนี่ก,นก็ได้ถ้าว่าเขาไปซื้อนะกออกไปใส่ประตูซ้ายเนาะถ้าว่าเขาเลี้ยวทางกล้ำซ้ายมือก็จะออกไปใส่ส่วนการค่าล้วไอติคหรือว่าขวามีแตรภาพไทยล้าแห่งที่หนึงเนาะแต่ว่าเบาเขียวเนาะจาน้ำพาทุกคนไปพึ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่บริเวณแถวทางด้าน ประตูไซออกไปไซประตูไซออกไปไซพุหละตลาดเ้าน้ำกันเนาะเพราะว่าโบได้เที่ยวขึ้นมาสินทางสินนี้โดนเติบแล้วได้อ่าเป็นเดือนเดือนกลัวแล้วเนาะโบได้เทียเ่ยวสินทางสิน,งสนนี้เพราะว่า,าหลายแล้วมาเวียกตอนเ้ากลจะมีแต่โค้งไปทางอ่าที่จะไปศู์กันกค้าลาออยต็กเนาะไปสินทางวังกี้นี่เนาะโค้งวังกี้นี่เนาะทางกํ้ขวาอ่าทางกล้ำ,ลำซ้ายมือก่ายมาวังกี้นี่กลาจาแมน ป็นวัดเนาะวัดพลเคงงนั่นเองเนาะบริเวณนี้ก็จะมีเป็นด้านสำนักง,งาน้องการรัฐบาลแถวน,นี้แล้วก็จะสัง,สงเกตเลยเนาะทางกล้ามซ่ายมือนี่ก็จะแมนจะเป็นเดินหาดหลวงเนะ่ะนี้ นี่เนาะเดินที่ไล่คนมกักมาแรงนออกกําลังกายในช่วงตอนเศร้าแล้วก็จะเป็นช่วงตอนแรงๆแ,แบบนี้จะเห็นเนาะผู้คนที่มาเหตุกิจกรรมบางคนก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะอ่ะมาตีดอกบอ่ามาตีบานแตงสีนี่อันนี้จะแมนเป็นวงเวียน450ปีเนาะถ้าว่าเขาเขาวงเวียนนี้ไปเขาวงเวียนนี้แล้วก็เลี้ยวทางกํา้าซไา้แมนจะออกไปใายไฟแดงสีแงกไฟแดงนองบอนนั่นเองเนาะ ลัดออกไปใส่พุแ่แหลทัดหลวงก็ได้คือกันโค้งกลับไปใส่โค้งกลับไปใส่หัวขวาก็ได้คือกันเนาะนีาวามาซื้อเขาก็จะออกมาใส่นี่แหละเประตูใส่ห่อคำเลยใส่ตลาดเร้าเลยเนาะ ทางด้านนี้จะเป็นหงเฮียนสินไซเนะาะระยะน,นี้เป็นระยะที่ปิดภาคเฮียนพอดีเนาะของอประเทศลาวเฮานี่แหละในช่วงนี้ก็จะแมนมีหลายๆหง,หงเฮียนเนาะก็จะปิดปิดภาคเฮียนบวกกับมีการระบาดของพยาธิโควิด -19 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่บ่ได้เห็นนักนอกนักเฮียนเนาะมาเฮียนก็นับตั้งแต่ต้นเดือนซีมาก่เข้ามาฮอดปัจจุบันนี้กันเดือนแเป็นระยะสีเดือนกับ กลายเป็นช่วงระยะปิดภาคเรียนไปเลยของประเทศลาวเขาเนาะนี่มาฮอดนี่ก็จะเป็นบริเวณของส่วนสาธารณะหาประตูไซแล้วทางกล้ามขวายกรัฐมนตรีทาางก้ซยมือก็จะเป็นส่วนประตูไซนั่นเนองเนาะประตูไซเป็นสัญ,ญลักษณ์ของประเทศลาวสัญ,ญลักษณ์ของนครหลวงเวงจันทร์เนาะ หากว่าผู้ใดได,ไดมาท่องเทียทเ่ยวเที่ยวเยียงจันจังสิก็ต้องมาถ่ายหูออป,ปิ่นที่ระลึกเนะาะพาดบ่ได้เนาะที่จะมาเยี่ยมเยือนที่สวนประตูไซแห่งนี้เนาะ,ะมีความเสื่อกันได้หากว่าทานใดแขกต่างบ้านท้าวต่างเมืองเนาะมาเยี่ยมมาเยือนก็ต้องได้มาลอดกล้องประตูไซเนาะ เพื่อเอาสูกเอาใซนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่ออันน้อนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะของหลายๆคนที่เพิ่นเคยเล่าสู่กันฟังเคยอ่าเคยบอกต่อๆกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ของบุคคลนั่นเนองเด้อ จะพาทุกคนเนาะขี่ไปทางด้านหน้าเนาะจะไปเมืองภาพบรรยากาศในถนนร้านสร้างนีนน้ำกันจุดนี้น้ำกันเด้อนี่ทางกั้มขวามือกาจามนโฮงเฮียนมอสออวิ้งจันทร์หรือว่ามัธยมงสมบูรณ์วิ่งจันทร์นั่นเองจุดนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณใจกลางของตัวเมืองนครหลวงวิ่งจันทร์แล้วลวนะเนาะเป็นโซนที่มีสำนักง,งานห้องการ รายที่สุดเนาะในนครหลวหลวียงจันจุดนี้ทางก้ามทรายกับมีทางก้ามขวากับมีเนาะมีทางสลายแล้วจะมีเป็นสำนักงานหองการประกาศเป็นธนาคารแถวนี้ค่อนข้างที่จะห้ายเนาะละ้วกาเป็นเส้นทางที่มีซีแยกไฟแดงนี่หลายพอสมควรเนาะขี่ไปประมาณ50สเมตรนี่ก,ก็เจอไฟแดงอีกละเพราะว่ามันจะมีแยกห้ายเนาะ ทางกำไซ้ามือเองเนาะที่ทุกคนเห็นหันก็นจะแมนเป็นตลาดเ้าหมอเนาะเป็นศูนย์การค้าของตลาดเ้านั่นเองปัจจุบันนี้ก็แมนเพิ่นได้เปิดบริการตามปกติแล้วเนาะเพราะว่าเป็นระยะทีเพิ่นมีการพอรอนผันยสยงีถาว่าเขาคี่ซื้อไปทางด้านหน้ากะจะแมนออกไปใส่หอคำนั่นเองเนาะลัดออกใส่หอคำแล้วกะเขาจะ เป็นเส้นทางวันเวเนาะสามารถขับได้เพียงแต่ไปยังเดียวเนาะจะแม่นออกไปใส่ห้องหมอมโหสดพุ่งเลยเนาะเส้นทางเส้นนั้นออกไปใส่ทางนั้นเลยจะเลี้ยวได้แต่ทางกัมท้ายยังเดียวเนาะทางเข้าไปหอดจุดด้านหน้าของหอคานั้นมันจะมีไฟแดงเนาะเลี้ยวได้แต่ทางกัมซ้ายเด้อห้ามเลี้ยวกำขวาเด็ดขาดเนาะหากว่าเฮาเลี้ยวกำขวาฮาอาจจะ พิจารณาจอนนั่นเองเนาะแต่ว่ามาฮอดจุดนี้เดี๋ยวบอเขียวจะพาทุกคนนอนเลี้ยวทางกำซ้ายจะออกไปใส่ตลาดเ้าดันเองเดี๋ยวไปบึงภาพบรรยากาศที่บริเวณศูนย์การค้าภาคสันและกาเวนจันเซนเ,นเตอร์และการถนนแถวคูเวียงน้ำกันเนาะว่าจะมีภาพบรรยากาศเปน็นเนวใดเพราะว่าบอได้มาไหนเส้นทางเสน้นนี้โดนเติบแลวเนาะเกือบเข้าว่า2เดือนแลวเนาะบอได้เที่ยวมาเส้นทางเส้นนี้รู้สึกว่า มีภาพบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปหน่อยนึงเนาะนั่นก็คือเรื่องของต้นไม้ใบหญ้าฮุซึกวาแถวนี้จะใหญ่ขึ้นและก็มีสีเขียวขึ้นถนนหนทางก็บฮุซึกวาอืแน่นหนาขึ้นเนาะในการจัญจรเนี้เพราะว่าหลายๆคนจะมักไส้เนาะเป็นพาหนะที่จะเดินทางมาฮิริยกกากะแมนไซพาหนะช่วนตัวเนาะจะบอ่คอยเห็นผู้คนมักไส้เป็นรถสาธารณะนั่นก็คือจะเป็นรถมีจะบ่คอยเห็นปานใดเนาะ ทางกั้มขวามือนี่ก็จะเป็นไปรสนีย์เนาะไปรษณีย์ทางกั้มไส้มือนี่ก็จะเป็นตึกของตลาดเซามอ้อันนี้ก็จะเป็นสำนักงานแนวแล้าวส้างซาดอยู่ทางกั้มขวามือนี้ทางด้านหน้านั่นก็นจะเป็นตึกตัวหนึ่งเนาะเป็นตึกทีเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เป็นคอนโดมิเนียมเป็นทั้งศูนย์การค้าเนาะ ปัจจุบันนี้เพ็่นการเปิดขายห้องแล้วเป็นที่ยห้อยแล้วนาะหากว่าท่านใดสนใจที่จะมาจองคอนโดมิเนียมระดับ5ดาวดอกเินจุดหนึ่งเนาะที่อยู่ใจกลางเขาลงไว้จันทึงสิกงสามารถสอบถามมาได้เนาะสอบถามมาทางโครงการของเพิ่นได้เนาะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะแมนพาทุกคนเนาะมาเบิงภาพบรรยากาศของการสัญจรภายในนครหลวงวิงจันทร์ในช่วงตอนเศร้าของมือวนจันทร์เป็นโมงเร่งด่วนของหลายๆคนนะที่เดินทางเข้ามาเฮ็ดเวียกปฏิบัติตามนาทีของตัวเองนั่นเองเนาะก็ขอขอบใจน้ําทุกท่านนะทีเข้ามาติดตามและรับสมขอขอบใจทุกท่านที่เป็นกาลังใจให้ซ่องเขียวเบาลาวมาตลอดเนาะ แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เนาะทีเพิ่นคอมเมนต์มาอยากแนะนําสถานที่ให้ไปทายเนาะกับมีหลายๆคอมเมนต์เนาะได้บ่าวเขียวก็ได้กิบกัมเอาไว้แล้วแหะเนาะแต่ว่าขอวอาไว้เป็นในโอกาสหน้านาอเป็นคลิปวิดีโอทัดไปจะมาตอบทุกคอมเมนต์เนาะทีคอมเมนต์มาอยากให้บ่าวเขียวไปท้ายในสถานที่ใดกันนั้นให้เบิงเดี๋ยวจะมาตอบพร้อมกันเลยในวิดีโอทัดไปเด้อจะขออนุญาตเอาไว้ในวิดีโอทัดไปเนาะบพว,ว,ว,ว่าจะเป็นอ่า ่นขอมานั่นก็คือจะมีทั้งวัดจันทร์เน่เนาะแล้วก็มีอีกหลายๆบ่อนเนาะภายในนครหลวงเวีองจันทางซีจะมาตอบเนาะแต่สําหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะพาทุกคนไปบึงในสถานที่ใดหลังกากจะมาตอบคอมเมนต์ของท่านใดกันก่อนนั่นเนาะฝากทุกคนติดตามเอาไว้เด้อนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่แถวบริเวณ ทาหน,นคูเวียงนั่นเองเนาะเขาจะเห็นว่าเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่สวยงามเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี